น้องสามารถคุยกับพี่ได้ในสองช่องทาง โอเคไหมจ๊ะ อาจจะเป็น ไอ จี ซึ่งคิดว่าอาจหลายคนน่าจะมี แต่บางคนอาจจะไม่เล่น ไอ จี ไม่เป็นไรนะน้อง ไลน์ มาได้เช่นกันนะ มีสอง option อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคืออันนี้ นะ ก็คือว่ามี solutions ของ past papers ก็จะมี ตั้งแต่ สองพันแปด เลยนะ past paper นี่น้อง สามารถดาวน์โหลดได้ใน พี ดี เอฟ นี้เหมือนกันนะ เราเราอำนวยความสะดวกให้แล้วนะจ๊ะเออไปฝึกทำนะ เยอะๆ ข้อสามมีคนมีปัญหาคำถามคืออะไรอ่าเนี่ย BMAT มันจะชอบเล่นนะ นี่คือ trick อันแรกนะของ BMAT ที่พี่ยังไม่ได้พูดให้ฟังนะ trick อันแรกก็คือ trick เรื่องของ minimum number must be อ่าโอเคไหมนะมันมีคำเหล่านี้อยู่นะมีคำเหล่านี้อยู่ นะ must be เนี่ยขอเขียนไว้อีกคำหนึ่งนะ could be ถ้าจะนับ อันไหนที่คิดว่ามันน่าจะนับได้กว้างกว่า must be หรือ could be นับจำนวนอะ
Could be.
อันไหนอ่า could be นะเพราะ could be ให้น้องจำไว้เลยนะถ้าไม่จำก็ไม่เป็นไรนะ could be เนี่ยมันคือแบบนี้นะก็คือบางทีเราไม่จำเป็นต้องรู้หรอกว่ามันจะเป็นแบบไหน แต่ขอแค่ว่าเรารู้ว่าเนี่ยมันต้องมี A ใหญ่อยู่ นะถ้าเกิดโจทย์ถามว่า could be heterozygous ถ้าโจทย์ถาม could be นะทุกคนฟังดีๆนะจ๊ะตอนนี้ถ้าโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ถามไงนะถ้าโจทย์ถาม could be นะแล้ว could be เนี่ยโจทย์ถามเรื่อง heterozygous แม้ว่าน้องจะไม่สามารถ determine ได้ นะก็คือ A ขีด A ใหญ่ขีดของพี่เห็นไหม A ใหญ่ขีด A ใหญ่ขีดเนี่ยแหละที่เป็น could be จ้ะนับด้วย อ่าในใครเข้าใจตรงนี้ยกมือ อ่าโอเคส่วนใหญ่ของห้องนะอ่ะดีมาก เตือนแล้วนะเพราะฉะนั้น must be must be ข้อนี้น้องต้องรู้แบบเป๊ะๆเลยว่ามันคือ heterozygous ถ้าน้องเขียน A ใหญ่ A เล็กไม่ได้น้องไม่เลือกคนนั้นโอเคไหมนะและคำถามคือ minimum number อ่านะ minimum number มันมันอาจจะยากเพราะเราไม่เคยเจอโจทย์มาก่อนอ่ะนะถ้าเรารู้อย่างนี้แล้ว ลองทำดูนะจ๊ะคนที่ยังไม่ได้ทำนะคนทำไม่ได้เมื่อกี้นะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะเฉลยไปนะแล้วสังเกตนะข้อนี้พี่เคยบอกแล้วใช่ไหมว่ามันมีสองกรณี นะอ่ากรณีแรกก็คือ only U shows a recessive condition เป็น autosomal หรือมั้งเนาะไม่บอกเลยสักอย่าง only U เนาะ U อ่า U เป็น อันนี้คือเงื่อนไขที่หนึ่งนะอ่าเงื่อนไขที่หนึ่งก็คือ U นะเป็น A เล็ก A เล็ก อ่าทำไมพี่ถึงรู้ว่าเป็น A เล็ก A เล็กจ้ะ ทำไมถึงรู้ พัดโจทย์บอกมานะโจทย์บอกมาจ้ะโจทย์บอกมานะเออ recessive โอเคไหมและและ only U เท่านั้นนะหนูจะไม่ไประบายสีตัวอื่นเด็ดขาดนะพี่ระบายแค่ตัว U นะทีนี้ only U ใครแน่ๆที่จะต้องมี A ใหญ่ A เล็ก พ่อแม่รังแกฉันจ้ะมาเลย นะอ่าพ่อแม่รังแกฉันมาแน่ๆนะและอย่าลืมว่าอย่าลืมว่าเอ๊ะคนนี้เป็นลูกของ P และ Q ถูกไหม เออมันมี A เล็กโผล่มาได้ยังไงอ่ะแปลว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งใน P หรือ Q คนหนึ่งนะ คนหนึ่งต้องมี A เล็กอยู่ ถูกไหมไม่งั้น A เล็กตัวนี้ที่พี่วงกลมไว้มันจะไม่โผล่มานะคนนั้นที่มี A เล็กแน่นอนว่าเขาต้องเป็น A ใหญ่ A เล็กแน่นอน อ่าพี่สมมุติได้เป็น Q แล้วกันนะอ่าเป็น A ใหญ่ A เล็กแน่นอนเพราะอะไรเพราะเขาไม่เป็น condition นี้ โอเคไหมไม่เป็น condition นี้นะเพราะฉะนั้นจึงตอบว่ามีกี่คน only U only U สามคนนะแต่ก็ยังไม่เสร็จใช่ไหม <laughs> นะอ่าไปดูต่อ only R and U อ่ะเมื่อกี้ U คนเดียวนะตอนนี้ R เข้าไปด้วยอ่านะ R เข้าไปด้วย เดี๋ยวจะใช้ปากกาสีเดิมแล้วกันเนาะจะได้ แต่พี่จะเขียนเลขกำกับเอาไว้เนาะ สองนี่คือ condition ที่สองนะอ่ะ R เข้าไปด้วยจ้ะอ๋อ R มี condition นะ R เนี่ยเป็น recessive นะ ทีนี้มัน both R and U เลยนะอ่าโอเคป่ะนะ both R and U นะ ถ้า both R and U เนี่ยคนที่จะเป็น heterozygous เพิ่มมาแค่กี่คน เพิ่มมาเป็นเพิ่มมาแค่กี่คนคนเดียวเท่านั้นก็คือตัว P ใช่ไหมจ๊ะเพราะว่า A เล็กจะต้องมาจากทั้งสองคนเนาะก็คือก็คือทั้งสองคนเนี่ยต้องให้ A เล็กให้ลูกมาเพราะฉะนั้น P ตอนนี้นะ condition ที่สองเนี่ยก็จะเป็น A ใหญ่ A เล็ก และเนื่องจากว่า U มันอยู่อยู่แล้วใช่ไหมเราก็บวกไปอีกหนึ่งคนแค่นั้นเองนะก็คือสี่คนตอบข้อ E ยุโรปจ้า ข้อแรกบอกว่า listed are some features of plants, bacterial and animal cells นะอ่ะก็มีของสามกลุ่มเลยนะถามว่า exclusive เนาะ to plant cells เนาะ which of the above เนาะ exclusive เนาะเมื่อกี้พี่ให้ list สิ่งที่ common ถูกไหมสิ่งที่ common จะหายไปทันทีนะสิ่งที่ common จะหายไปทันทีถูกไหมอ่านะหนึ่งกับสี่ช้อยไหนมี <laughs> หนึ่งกับสี่ผิดทันทีนะเอออ้าวเหลือช้อยไหนเหลือ all of them มันก็ไม่น่าใช่แล้วแหละเนาะเออมันเวอร์เกินใช่ไหม <laughs> all of them ก็มันมีหนึ่งสี่อยู่ด้วยใช่ปะตอบไหนได้เลยตอบข้อ C cat ได้เลยนะ